สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบาน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ผมนายสนั่น พงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้ขอถือโอกาสในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเปรียบเสมือนวันขึ้นปีใหม่ไทย ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย พุทธคุณแห่งพระพุทธสำริดนิโรคันตราย หรือหลวงพ่อองค์ดำชุ่มเย็น เจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลที่พวกเราเคารพนับถือ จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัว จงสุขสันต์แช่มชื่นทุกคืนวัน สมดังจิตคิดปรารถนา แม้มีสรรพกิจจงสำฤทธิ์ด้วยปัญญา คลายจากทุกโศกให้ปลอดโรคพ้นภัย ให้มีโชคลาภด้วยเงินทอง ที่หมายปองให้สมหวังดังใจ และประสบแต่ความสุขด้วยจตุรพิธพรชัย สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่พึงปรารถนา ทุกประการขอบคุณมากครับ
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย